สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง ฮอดยามแลงละกับนายมดดำสิพาไปเลาะค่ะ ไปต่อเบิ้งเห็ดลอย เห็ดหลอนเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้น เห็ดปลาแดกนะค่ะมื้อนี้ มาปลาแดกไว้กับแม่เห็ดปลาแดก ก็เลยไม่ได้ไปใส่ค่ะ เห็ดปลาแดกหัวปลาแดกมื้อนี้กับ ได้ปลามา อืม หาเลาะเบิ้งเห็ดด้วยค่ะเพื่อจะได้จะแกงเนี่ยพี่น้องได้มื้อละสองโลอยู่ดิเห็ดเฒ่าเห็ดบานเห็ดเหี่ยวก็เด้ ทางอื่นเห็ดเผิ่งถามมันออกหลายหลายเนาะบัมเนาะ
แม่นครับ
เอาล่ะบ่ได้เห็ดเผิ่งถามนี่จังว่า ไป นี่ค่ะทางบ้านสาวเสมอก็ยังไม่ได้เกี่ยวเขาโซนนี่แต่ว่าโซนนาถามเพิ่นก็เกี่ยวหมดแล้วล่ะ แต่ถ้าโซนเฮานี่ยังไม่ได้เกี่ยว ไปลอยเบิ่งเห็ดอีกเกินบ่เทียมันลอยออกพี่น้องบ่แม่นหยังดอก เพื่อเป็นลอยออก ไปเลย พี่ละโคมมาทางพี่ละเห็ดเฮา อืมบ่ได้มาก้นปูเนาะเอาน้ำขังละ ปูบ่ออก
มาจนเพิ่นว่าเขาจนเกี่ยวข้าวครับ
ตั้งแต่อันบ้านเขาไม่ไหม้จนเกี้ยวแล้วเนาะ มาเล่นซื่อๆดอกล่ะจักสิได้บ่บ่ คิดฮอดเห็ด เห็ดบ่ออกดอก เห็ดบ่ออกดอกแต่ละมื้อแต่ว่าคิดฮอดเห็ด คิดฮอดแล้วก็ต้องมา เนี่ยมันอยู่นำกันหนาสินะค่ะ ว่าจะเสริมว่าฝนตกนี่ เรือมันลอยออกอยู่ซั่น น้องฝนตก โอ้
เลาะไป
แหงหลายหลายก็หมดเสื้อ
เลาะไปครับ
เอา
มันเกี่ยวเบิดละมีบ่นี่
แบบซองเบิ่งกัน เรือมันมี หมองที่มันเคยเกิดเนี่ย
เจ้
เห็นปะ เนี่ย เบิ่งแม่เต็มหลุมเลย ดูพี่น้อง อืมออกรอยออกอีหลีอ่ะ อืม ว้ายหักละ อืม กำลังงามเนาะ อืม งามปะ จุ่มหนึ่ง คิดว่าเพิ่นสิอยู่ในหลุมอยู่แต่ว่าเพิ่นสิไปออกหลุมใดแน่บุบ่รู้คือกัน ห้อยหลุมงัวเนี่ยค่ะพี่น้อง มันเป็นหลุมอย่างดิน หลุมงัว อืม ดอกกำลังออกงามกระดอกปะแห้งๆหาอีกจากหลุมด้วยเถอะ ให้เป็นพุ่นให้เป็นเบิ้งในเขาหลังมางามกระดอกเลยแท้
นี่ทงงามครับ
ดอกกระเดืออีหลีที่พี่น้องพอเกี้ยวแล้วเนาะ
หัวเป็นห่วง
นี่ทีนี้พราคาเขาบ่ตกนี่ มันได้ไงพามาเบิ้งบรรยากาศเด้อค่ะ
ไป
เห็ดน่ะมาซองซื่อดอก
มาสิออกมาติ
อืม ฉันบ่มาล่ะกับบ่แล้วคือเก่า เพราะว่าว่างันนี่สิ บ่ฝนตกนี่ น้ำท่วมอยู่ นี่นะป่านี่เดี๋ยวบัวบัวอยู่นี่ อัน
ไปแล้ว
ไปเลยล่ะเนาะเธอว่าป่ะเนาะ
แม่นไป
เนี่ยมึงรอบนึงอ่ะพี่น้องจำได้บ่ที่เสาเสริมเต้นเนี่ย มันออกไปหมดสิ หรือว่าล่ะหมดย้ำเพิ่น เอาก็ตัดใจซะบัดนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าหมดนี่แล้วนะ ตัดใจรอฝนไม่มา เอาอีหยังไม่เฮ็ดงามกระดอกเลือกแกะตรงนี้ กูนี่น่ะจุดกูนี่น่ะ อย่างนี้แก่ให้ฉันไปจะออก เมื่อนั้นมันยังอันนั้น มันไปยี่เส โอ้นี่ เดี๋ยวนั่นน่ะเป็นปุ่มเป็นงูนี่หน่อยเนาะ บ่เกิดอีกเลย เกิดที่นี่
ไปเลาะไป
น้ำ
เถอะ
ทอดละมาพี่น้อง เกือบพอเห็นตลาดอยู่ในหยาบจ้ะเบิ้งจากดอกพี่น้องว่า หนึ่งดอกค่ะ จนแห้งนะมึงดูอากาศร้อนหลายนะ สองดอกเห็นปะค่ะ เกือบสิบอยู่ดิมันสิเป็นสิบอยู่บุเนี่ยเบิ้งซอยเสริมนี่เด้อ สอง อืมงามนี่เห็ดแห้งเด้อเนี่ยค่ะเห็ดรีดน้ำเพิ่นเอิ้นนะพี่น้อง เนี่ยยกกล้องขึ้นสูงมันคามือข่อยเกิดบางเทื่อนะเออ
อืมขานะ
ขางามไปต้มนี่คืนคือเก่ามะเละ โอ้ผลที่ลุ่มอีกบัง อืม อืม ได้เก็บเห็ดอีหลีเด้อค่ะ อืม อืม ไว้แก่นี้กัน
อืม
นางงามเอาไว้แก่นี้
มันเตรียมอีกอยู่
อืมยังอยู่ โอ้ยบังห้อยเพิ่นเขาเขาเอาห้องนึงนี่
เขาเอาตัว
<laughs> กำลังจะว่าห้อยเพิ่นเอาว่าคือจังอันใหม่ๆอยู่สั่น อืม พี่น้องมาเบิ่งพี่เอาเฮียเห็นป่ะ เห็ดงามนี่เนี่ยจังสินะ อืม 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 เกี้ยงเกี้ยงขาเพิ่นน่ะเนาะ หาซอยอีกเนี่ยโคกพี่น้องมาพ่อเห็ดอันนี้ ที่จริงกินได้อยู่แล้วค่ะเห็ดชนิดนี้นะเพิ่นเอิ้นเห็ดเทาเนาะ ดูออกเลยไหม อืมมันใจไปไข่แต่บ่เสริมก็บ่เคยกินได้รสชาตินะคะแต่ว่าเพิ่นเอิ้นเห็ดขี้เถ้า เอาให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก คุณมาจะเก็บเห็ดพี่น้องแม่ตู้บอกว่ามาเอาผักเห็ดเฮาก็ได้อยู่พาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้ย เอ้ ได้อยู่ครับ
เก็บกุ้ม กำลังงามแม่ตู้บอกว่าฟ้ามาติดเด็ดเอาเอาไปคั่นสมไปกินกัน ขั้นส้มผักกุ้มพี่น้อง ดู
กำลังงามเนาะ
งามกระดอกมึง ที่จริงอยากได้ยันไม่ตอกมานั่นเลยนะ อีหลีนี่มัดไว้รถ มัดไว้แล้วเขากะ ขั้นส้มแบบนั้นเลย คุณอ่ะ
เรียบร้อยเลย
อืมกำลังงาม มึงก็พี่น้อง
โอ้ยอดอ่อนๆอยู่พุ่นน่ะโอ้ตัว
ผักกุ้มก็เป็นผักโบราณเด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดได้กินอย่างเดียวไปลวกไปยังกินกับบ่แซ่บดอกค่ะ
ได้แต่ขั้นสมป่ะ
มีแต่แบบเอาไปเฮ็ดส้มได้ ไปลวกไปยังไปกินกับป่นกับหยังสิกับบ่ได้บ่แซ่บดอก มีแต่ไปเฮ็ดส้มไว้กิน คันผู้ใดคั้นเฮ็ดบ่เป็นกันมันก็บ่ค่อยอันนั้นดอกคั้นก็คั้นให้เป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้ก็สิใส่มีดให้หยัง
นี่งามเพื่อทางนี้
งามงาม
เธอวันนี้เป็นขั้นมาได้ป่ะ
อือ
ใบสมสุรส
บ่เลยเนาะ อืม นี่เด้หักเอาอีกว่า ค่อยเร็ว <laughs> คั้นส้มแล้วเพิ่นจะเป็นมันๆแซ่บๆดอกพี่น้อง ส้มมันๆแซ่บๆสวนแม่ตู้ ต้นใหญ่ก็ใหญ่อะดิเนี่ยค่ะบ่แม่นว่าต้นส่ำนี้ดิน่ะ
อยู่สวยนี่เนาะ
คือต้นใหญ่น่ะอยู่สวยอั่นสวยใต้อั่นโอ้ สวยบ้านหมากก้อง ดอกกระเดือ อืม ได้หมดอะเป็นยอดๆอ่อนๆจังซี้ มันอยู่ห่มพร้อม ใบกกใบเข้า
ถึงถึงบ่ได้เหรอ
บ่
พุ่น
เอามีเป็นหน้าไปใบเข้าใบนางเนี่ยเบิ่ง พี่น้อง เนี่ย กินได้หมดเนี่ยค่ะ เนี่ย ดู อืม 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 น่ะ ไว้กัน
เลย
อ่อนอ่อน
ใครยังมีเหลืออยู่ดิ
บ่แม่ตู้เราต้องบอกเอาไว้เด้ ฉันว่าฉันคิดอยากแล้วเราก็เลยบอกว่าเอาไว้ปกติเราก็จะไปเอิ้นคนมาเอาหั่นล่ะ เพราะว่าเราบ่คั้นส้ม บ่ค่อยได้คั้นคือกัน ถ้ามันโป่งมาแม่ตู้ก็เอิ้นให้คนมาเอา วันนี้ก็เลยบอกเราเอาไว้ให้ได้แม่ตู้ หายากเลยเด้ค่ะซุมื้อนี้น่ะแต่ว่าหม่องหลายแม่นอยู่บ้านหมากกองเด้อพี่น้อง อีหลีนี่เต็มสวยอยู่นะบำน้อง
เต็มสวยหมดแล้ว
แต่ว่าก็แล้วแต่ส่วนเพิ่นโป่งดอกล่ะวะ หมายถึงว่าต้นเพิ่นน่ะเต็มอยู่
ยามนี่ละยามไข่มดแดงนี่ละ เห็นบ่
ที่เฮาไปแง่น่ะเนาะ
เมียน
ก้านมันก็กินได้มันมันดอกค่ะ มันเป็นส้มมันน่ะ นี่เห็นปะ
เด็ดเอาเด็ดเอาเลย
อืม
อัวดี
บ่ได้คั้นให้เบิ่งจากเทื่อเด้อพี่น้องเด้ออันง่ายๆเลยหลักสูตรก็คือเอาเก็บไปตั้งแต่ค่ะสดๆเนี่ยพี่น้องให้พี่น้องเอาใบเนี่ยไปล้างให้สะอาดล่ะอุ้ยอิหยังบำ
จะเหยียบ
บ่ เงี้ยนบ่บำ
เมียน
มันก็เป็นคนว่าปุ๊บนะ อัน ให้เฮาเนี่ยล้างให้สะอาด พอล้างสะอาดแล้วให้พี่น้องแช่เกลือไว้ อืม อื มันอวบดิ หัวตะโปงเด้ เดี๋ยว ขั้นส้มไว้กินพี่น้องแซ่บใส่ผักขาวกินกระปอกกระปุ้นนี่โอ้ยลืมบะหลงพุ่นล่ะ เราสู้ฟัง อันบ่ได้ขั้นให้เบิ่งจะเตือนพี่บ้ามากพี่
อืม
เห็นปะโอ้มันแตกยอดมาพี่บัดนี้
ต้นมันตัดดิบ่
คือต้นมันตัดปุ๊บเนี่ยเนาะนั่นน่ะคือต้นอันนั้นถึงจะ ตัดเดี๋ยวบ่ได้ว่าตายง่ายดิ
ชูรสบ่
อืมต้นสุรสให้ติดง่าย อืม อืม
อ้อมาขี้เหล็กก็ไม่ตู้งาม
เฮ้ยที่จริงผักอันนี้น่ะกินได้อยู่นี่บ่
พักยัง
เอาเมื่อลวกปาก
พักยัง
ผักหอมน้ำกูดับ
เอานี่
มีอย่างอยู่ดิเอ้ยอยู่หน้ารถน่ะกูดับพี่น้องดู
ได้
ได้ต้องหลายต้นเดียวนะคะ
ได้สมใหญ่หนึ่ง
เก็บจนหมดแล้วล่ะ อืมเอาไว้นี่แหละเนาะ
แม่น
แล้วสิมัดไว้ก่อน มัดไว้แต่ว่าสิไปล้างไหมอยู่ดอกมันสิตกนะ นะ <laughs> นะบอกน้องมาตีด้วยนะ
นะ
เฮ็ดหยัง <laughs> เบิ่งพี่น้อง <laughs> งามงาม ตามมัดมัดไว้ ไปเก็บเห็ดมากันเลยโอ้ย เห็ดบ่ออกเราไปซ่องเบิ่งซื้อพี่น้องแต่ว่าก็ยังได้อยู่ดิเนาะ
ได้อยู่
ได้แล้วก็ไปเอาหน่อไม้ไปเอาหยังไปแกงใส่กัน
แต่มันก็แห้งไปละ
มันแห้งแล้วล้อฝนมาเนี่ยแห้งๆสิล่ะเสริมมาก ฝนตกมาบัดนี้อ๋อ รับรอง ได้เก็บแต่นี่ก็จะบ่เหี่ยดอกนะบ่ำเนาะ
บ่เหี่ย
ดูค่ะได้หนารถนึง กับอันเฮ็ดมีดเขาได้ล่ะ เบิ่ง สิไปเอาอันนี้แม่ตู้ นะเอาเบิ่งอันนี้ เอาไปปลูกน้ำคืนมาว่าต้นบ้านแม่ตู้น่ะเบิ่งดู เออคืนพลอยอยู่ที่ละบำ
เอาไปบ้าน
ไปบ้านน้ำล่ะก็ไปกินน้ำตัว
ตำบักหุ่ง
โอ้มึงดูบักเขือคืนพี่น้อง เหลืองเออเฮ้อ เรากินประทันแบบนี้ อืม เบิ่งแต่มันล่นเต็มนี่นะลูกมันน่ะพุ่นน่ะก็เบิ่งเนี่ยอยู่นี่มันดินดำน้ำซุ่มอีหลีดิ ถ้าแม่ตู้มันเป็นดินเก่าแก่เนาะ ยามมันออกมาได้เท่อย่างเพราะอย่างมันกลายพันธุ์ มันกลายพันธุ์มาพลอยหลายๆ บักเขือขึ้น ตำใส่บักกอกบักกล้วยก็แซ่บ อืม อืม ตายอยู่แล้วนี่
ไป
อืมพอละเอาไปบีบไปในงาแล้วกันมันพลอยดีอยู่ อืมนะ ทั้งเห็ดทั้งบักเขือขึ้นทั้งผักปะเนี่ยค่ะ
เอาได้ฝังผักได้ทั้งเห็ด
อืม เออสิเมื่อบานก็ได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ล่ะสิเมื่อเอาเมื่อล่างแล้วก็แช่เกลือไว้เนาะมือคั่นกับคั่นง่ายๆค่ะคั่นเนาะก็ใส่เกลือหน่อยนึงใส่แป้งนัว ใส่อันกระเทียมใส่ข้าวเหนียวค่ะหรือว่าเฮาข้าวเช้าน้ำแต่มันก็แซ่บคือเก่าแหละเนาะค่ะซึ่งใดก็คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ